วิญญาณหลอนวันโกนค่ะ เป็นเรื่องราวยังไงคะ
อย่างที่ทุกคนทราบนะคะว่าคือหมิมก็ทำรายการผีอยู่ด้วยเนาะแล้วเราอะไม่เคยดูปฏิทินเลยว่ามันเป็นวันพระหรือวันโกน
อืม ครับ
อืม
เราดูวันว่าง
ค่ะ
แล้วเราก็ดันไปถ่ายตรงกับวันโกนพอดี
อืม
ซึ่งเราเพิ่งถ่ายมาสดๆร้อนๆเลย
อุ๊ย
วันวันไหนคะ
อ่า เมื่อวานซืนนี้เองค่ะ
โอ้ยสดมาก
อืมใช่
แผลสด
ใช่แล้วคือแล้วเราเวลาจะมาเวลาจะมาอังคารคลุมโปงเราจะถามทีมไงว่าเออวันนี้เล่าเรื่องอะไรดีทีมก็บอกว่าเอ้ยเอาเรื่องนี้สิอ๋อได้
อือ อืม
ปกติเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่สำหรับที่เราจะจะถ่ายทำเนี่ยฝั่งนึงแต่วันเนี้ยด้วยความที่พื้นที่เนี้ยมันใกล้กับวัดมาก
ครับ อืม
เราอ่ะตัดสินใจไปถ่ายที่ลานวัดแทนแล้วเราก็ไปจอดตรงลานจอดรถแล้วลานจอดรถเนี่ยมันก็เป็นหินคลุกเนาะแล้วแถวนั้นก็จะเป็นต้นไม้ยาวๆซึ่งเราอ่ะคุยกันอยู่แล้วว่าเฮ้ยตรงนี้มันน่ากลัวมากเลยนะจะมา
อืม
อืม
ถ่ายทำไมวะ
อืม แต่มัน
อืม
แต่ทุกคนก็อยากได้ฟีลลิ่งน่ะมันเบื่อแล้วพี่หิมอยู่ในเต็นท์มันเบื่อโอเคโอ
ก็รายการผีอ่ะเออ
เออ
เคได้อ่ะเอาก็เอาตอนเย็นมันก็ไม่น่ากลัวแต่ว่าฝนมันตกทั้งวันเลย
อืม
แล้วมันเพิ่งจะหยุดตอนที่เราจะเริ่มถ่ายประมาณสักสองทุ่ม
อืม
ครับ
ในขณะที่เราเดินไปเนี่ยมันไม่มีไฟฟ้าซึ่งเราก็ต้องเอาไฟแบบเป็น power box ไปแล้วก็เสียบเอาเงี้ยค่ะ
อืม
คนฟังคนที่มาดูอ่ะเขาก็จะต้องอยู่หลังตากล้องใช่ไหมพวกเราก็จะอยู่ด้านหน้าหลังพวกเราเนี่ยจะเป็นต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หนึ่งต้นกลางออกเป็นต้นหูกระจงแ
ค่ะ
อืม
ล้วแถวนั้นก็จะมีต้นเล็กๆเล็กๆสถานที่ตรงเนี้ยมันอยู่ริมคลอง
ครับ
เลยจากเราไปทางขวาเนี่ยจะเป็นต้นไทรซึ่งใหญ่มากแล้วก็มีชุดไทยประมาณสักสามสิบชุดได้
อืม อืมฮึ
<laughs> ซึ่งคนในหมู่บ้านเนี่ยเขานับถือมากแล้วเขาก็จะมาไหว้ที่ศาลนี้
อืม ครับ
แล้วก็คือห่างจากเราไม่เยอะอะจุดที่เราอยู่เนี่ยข้างหลังต้นไม้ถัดไปก็จะเป็นเหมือนห้องสุขาเก่าๆ
ค่ะ
ที่ไม่มีการใช้งานแล้วซึ่งพี่ในทีมเราก็บอกว่าเอ้ยเนี่ยเดี๋ยวพอเลิกกองนะจะไปนั่งสมาธิโชว์ตรงนี้เลย
โอ
อืมลั่
เราก็แบบ
้
นลั่น
อ้าวพูดงี้ได้ไงเราก็คิดในใจนะอ่ะไม่เป็นไรอ่ะเอาเอาเอาที่พี่สบายใจละกันและเสร็จแล้วทีมงานนะคะก็เดินมาบอกว่าเฮ้ยพี่วันนี้วันโกนอ่ะฮะวันโกนเหรอก็ว่าอยู่ว่าคืนระหว่างที่นั่งเนี่ยเราเป็นคนเห็นผีอยู่แล้วแต่เราไม่คิดว่าวันนี้เราจะเห็นเยอะขนาดนี้
อืม
มันเหมือนคนมาเดินตลาดนัดอะ
โอ้โฮ
อ่ะก็เดินมาด้วยความที่ตรงลานจอดรถตรงเนี้ยขวามือเดินไปเนี่ยจะเป็นจะเป็นสะพานแล้วก็จะเป็นวัด
ครับ
ค่ะ
แล้ววัดเนี้ยมันอยู่ติดกับเรามากก็เห็นคนเดินออกจากประตูวัดอะแล้วก็เข้ามาที่ลานจอดรถเดินออกจากประตูวัดแล้วก็เดินผ่านไป
อืม และสภาพเป็นไงคะ ปกติไหมคะ
สภาพคนปกติเลยเราก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรก็คิดว่าอ๋อวันโกนเขาคงเป็นวันปล่อยผีอะเนาะที่แบบ
อืม
อืม
เขากลับไปรับส่วนบุญอะไรอ่าเราก็เริ่มถ่ายรายการถ่ายไปเทปแรกประมาณคนที่สองกำลังเล่าเราสองคนอะได้ยินเสียงเหมือนกันเลยว่ามันเป็นเสียงแบบเสียงแบบเท้าเงี้ย
อืม
แล้วฝนมันเพิ่งตก
อืม
เหยียบหินเนี่ยยังไงมันก็ต้องได้ยิน
ค่ะ
อืม
แล้วเราก็เดาว่าเฮ้ยต้นต้นหูกระจงน้ำมันคงไหลลงมาแหละ
อา
ทั้งสองคนเลยก็หันกลับไปน้ำมันเวลามันไหลมันจะไหลอย่างนี้โจ๊กแล้วก็หยุดใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยมันเป็นเสียงแจบแจบแจบ
อืม มันคือเสียงฝีเท้าแน่
ใช่
เสียงจังหวะการเดิน
และเราสองคนกับกับแขกรับเชิญเราก็หันมองหน้ากันแล้วก็พยักหน้าเพราะรู้กันอยู่แล้วว่าโอเคเราจะไม่ทักแต่หางตาอิมอะมันเหลือบไปเห็นละ
ๆอืม
เป็นผู้ชายตัวใหญ่ๆเลยจำได้ว่าตัดผมแต่ผมเตียนๆเหมือน skinhead ใส่เสื้อสีดำใส่กางเกงดำๆทั้งตัวแล้วก็แบบรูปร่างท้วมประมาณสักแบบหนักประมาณเจ็ดสิบห้า แปดสิบอะแล้วเขาก็เดินหันหลังเงี้ยเดินอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็เดินผ่านหลังเราไป
ครับ
เราก็คิดว่าโอเคไม่เป็นไรวันนี้เราจะไม่แกล้งผีเพราะว่าเราต้องเล่าเรื่องผีอะเนาะเราจะไม่ยุ่งกับเขา
อืม
เราก็ปล่อยเขาไปเราก็คิดว่าอ่าไม่เป็นไรเขาคงมาแบบเฮ้ยคุยคุยกับเราแป๊บนึงแหละไม่
อืม
อืม
ได้อยากมาเจอหรอก
อืม
เราก็คิดว่าเขาจะไปนางเดินผ่านไปพี่แล้วคนแขกรับเชิญก็เล่าเล่าเล่าเดินกลับมา
เอา
อืม
จังหวะที่เดินกลับมาเราคิดว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรอิมเห็นคนเดียวอิมเห็นคนเดียวแขกรับเชิญข้างๆรู้สึกเลยเขาหันอย่างนี้ฟึบคือหันพร้อมกันเลยอ่ะคือรู้สึกเหมือนกันว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีดำเดินผ่านหลังไปอีกรอบทีแรกเดินไปทางนี้ใช่ไหม
อู้ อืม
ค่ะ
ตอนหลังกลับมาเดินไปทางนี้แล้วเราก็หันมองหน้ากันเสียงเหมือนเดิมเลยแจ๊บแจ๊บแจ๊บคราวนี้เราหันมองตากล้องแล้วแล้วเราก็พูดเลยเราได้ยินเสียงเดิน
อืม
อืม
เรามั่นใจแล้วเราพูดออกมาแล้วเพราะว่าคือจิตตกทั้งคู่แล้วไง
อืม
ครับ
เราบอกเราได้ยินเสียงเดินตากล้องเอาหูออกเราก็ได้ยินเสียงเดินเหมือนกัน
อืม
เอาไม่ต้องเป็นคนเห็นผีก็ได้ยิน
ใช่คือตากล้องทั้งสองคนนะคะได้ยินจากในหูฟังเลย
อา
มันเป็นเสียงแจ๊บแจ๊บโอเคทุกคนก็ต้องถ่ายต่อก็บอกไม่เป็นไรอะถ่ายต่อเราก็นั่งไปสักพักนึงเราก็เริ่มเรื่องที่สามแล้วเราก็คิดว่าคราวนี้เขาคงสนุกแล้วแหละกับการที่จะได้แกล้งเราอ่ะเขาก็ไปยืนอยู่ข้างหลังพี่ผู้ชายขวามือ
ค่ะ อืม ค่ะ
และคราวนี้เขาก็ค่อยๆก้มหลังลงมาอย่างเงี้ยแล้วก็เป่าข้างหู
โอ้ย
แล้วอิ่มก็แบบเขาในใจคิดว่าอย่ากลัวนะอย่ากระดุกกระดิกนะสิ่งที่พี่เขาทำคือหยิบมือขึ้นมาแล้วปัด <laughs> ปัดหูเราก็คิดว่าเขาก็คิดว่าเป็นแมลงหรือเป็นอะไรอย่างงี้ไงแ
อืม อื ม
อืม
ล้วเราก็หันไปมองหน้าได้ยินเสียงคนเดินไหม
อืม
เขาก็บอกว่าได้ยินอยู่ข้างหลังพี่ใช่ไหมคือเขาเป็นคนไม่ค่อยกลัวผีไงเราบอกใช่โอเคไม่เป็นไรทุกคนเรารีบทำให้จบเทปนี้แล้วเดี๋ยวพอละ
อืม ค่ะ อืม
พอแล้วนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะหยุดถ่ายนะพักแป๊บหนึ่ง
อา
เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
อา
ใช่เดี๋ยวไปเคลียร์ก่อน
อืม
พอหยุดถ่ายปุ๊บเราก็เดินไปเคลียร์เลยบอกว่าวันนี้เราขออนุญาตนะเราจำเป็นจะต้องถ่ายรายการตรงนี้อย่ามายุ่งกับพวกเรา แล้วเขาเหมือนแบบได้ใจอะรู้แล้วว่าอ๋อพวกมึงมาถ่ายอย่างนี้กันใช่ไหม
อืม
คราวนี้ทำหนักกว่าเดิม
นิสัยไม่ดีแล้ว
ใช่พอเริ่มจังหวะเทปสองปุ๊บจะมีพี่ผู้หญิงคนนึงซึ่งซึ่งไม่รู้ว่าถ้าเขาดูอยู่เขาจะตกใจไหมนะเพราะว่าน้องหญิงต้องขอโทษจริงๆที่แบบไม่สามารถพูดในเวลานั้นได้นะคะเขามีเจ้ากรรมนายเวรตามเยอะมาก
อืม
อืม
เยอะแบบเราพูดไม่ได้เลยพี่เจมส์ถ้าอิ่มพูดไปคืออิ่มต้องแอดมิดแน่นอนอะ
อื้อฮือ
อืม
หมายถึงว่าคนนี้คือเข้าร่วมอยู่ในรายการด้วยอ่า
ใช่เป็นแขกรับเชิญซึ่งเป็นเซอร์ไพรส์แขกรับเชิญด้วย
ครับ
ค่ะ
คือเหมือนเขาได้มาเจอกันแล้วก็แบบคุยเรื่องราวให้ฟังแล้วเขาก็แบบเออมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวรมาเล่าให้ฟังโดยที่เราไม่ได้รู้ topic แรกว่าเขาจะเล่าเกี่ยวกับเจ้ากรรมนายเวร
อืม
พอเขานั่งปุ๊บอิ่มก็รีบไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใช่ไหมคะหันกลับมาเฮ้ยเขาไม่ได้นั่งคนเดียวอะ
อือหือ
แล้วเราเห็นแล้วว่ามันมีวิญญาณประมาณ สามถึงสี่ ตนอะอยู่ข้างหลังเขาเต็มไปหมดเลย
โอ้โฮ
และสิ่งที่เขาทำอันนี้ลุกขึ้นยืนได้ไหม
ได้
ได้
เขาทำอย่างเงี้ย
ยังไงอ่ะ
จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยจิ้มจิ้มอย่างเงี้ย
เฮ้ย
จิ้มจิ้มอย่างเงี้ยตลอดเวลาคือจิ้ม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 เราก็แบบเฮ้ยมันมันจิ้มทำไมวะเราก็แบบไม่เข้าใจอะว่าแบบมันมันจิ้มทำไมเราก็ตั้งใจมองก็จิ้มอยู่อะมันจิ้มไม่หยุดเลยเราก็แบบเออไม่เป็นไรอย่าทักอย่าทักเพราะว่ามันคืออากงเขาไม่ได้ให้เราทักคืออากงเขาจะไม่อยู่เวลาเราถ่ายรายการแบบนี้พี่
เออ
อา
คือเราไม่มีอะไรเลยในตัวคือ nothing เลยอะ
ครับ
แล้วเราก็เห็นอย่างเดียวเลยอะแล้วก็โอเคโอเคเดี๋ยวค่อยว่ากันมาเดี๋ยวมาเริ่มเลยดีกว่าอะพอเริ่มรายการทุกอย่างก็เงียบสงัดไม่ได้มีหมายถึงไม่ได้เงียบสงัดหมายถึงแบบมันก็มีเสียงน้ำเสียงอะไรปกติแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ดูวังเวงมาก
อืม อืม
อืม
พอพี่ผู้หญิงคนนี้เริ่มเล่าไม่ถึงสามนาที
ค่ะ
ไมค์ตัวเดิมเลยกับ
เออ
กับเทปที่แล้วอ่ะ
เออ
มันเสียง
ไมค์ช็อต
อ่าตากล้องก็บอกว่าเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะเบรกก่อนแป๊บนึงไมค์มันมีคลื่นแทรกมันมี ambient แทรกขอเปลี่ยนคลื่นหน่อยไมค์ตัวเดิมนะ
อืม อืม
ช่องเดิมเลยนะ
ค่ะ
แล้วแขกรับเชิญหนึ่งเทปแรกเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลย
อืม
เราก็ว่าโอเคค่ะไม่เป็นไรแล้วเขาก็อ่ะปรับปรับเปลี่ยนช่องครั้งที่หนึ่งแล้วกำลังจะเริ่มเล่า
อืม
อืม
ตากล้องก็บอกค่ะขอเปลี่ยนช่องครับแล้วเรารู้แล้วเราถ่ายรายการผีมาเยอะมากคืออย่างเงี้ยคือเราเห็นว่าผีอ่ะมันยืนจิ้ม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 เขาอยู่อย่างเงี้ย
อืม
คือมันต้องการจะก่อกวนอ่ะ
อืม
ไม่ให้ไม่ให้มันผ่านพ้นไปได้แล้วก็ไม่ให้พูดถึงอย่างเงี้ย
อ๋
เราก็หันไป
อา
อ
ถามพี่เขาว่าเออโทษนะคะเรื่องเนี้ยมันเกิดขึ้นมากี่ปีแล้วพี่เขาบอกว่ายี่สิบปีแล้วคุณอิ๋มเราก็นึกในใจยี่สิบปีแสดงว่ามันต้องเป็นกลุ่มใหม่แล้วอะ
อืม
มันไม่น่าจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรเดิมอะเราก็ว่าโอเคไม่เป็นไรอะปล่อยถ่ายก่อนพอครั้งที่สามคราวเนี้ยไม่ได้แล้วมันไม่ได้เป็นเสียงจีธรรมดาแล้วคือมันอีดเลย
อืม
อืม
ตากล้องวางเลยแล้วบอกไม่ได้พี่มันทำไม่ได้อีกว่าโอเค ให้พี่อีกคนนึงอะค่ะ เดินไปเอากระบองอากงลงมา
อื
แล้ว
ม
อืม
ก็ปักข้างหลังเลย
อืม
เพื่อที่มันต้องถ่ายให้ได้อะเพราะไม่งั้นมันก็ไม่ได้เทปเนาะ
อืม ครับ
แล้วเราก็ปรับเอาเอาเอาตัวตัวไวเลสอะค่ะ ไว้ข้างหน้าเหมือนเดิม
อา
เพราะว่าเขาอยู่ข้างหลัง ถ้าเวลามันจิ้มจิ้มจิ้มอย่างเงี้ยไวเลสมันจะมีปัญหา
อืม
อืม
แล้วเราไว้ข้างหน้าแล้วเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนเราเปลี่ยนคลื่นอะ
เป็นไมค์บูม เออ
เราเปลี่ยนคลื่นอะมันก็ยังมีปัญหาอยู่ เราก็เลยเอากระบองอากงวาง
อืม
แล้วเราก็วางข้างหน้าเหมือนเดิม แล้วเราดูซิคราวนี้มึงเอาไง
เออเป็นไง?
อืม
หายถ่ายได้
อืม
ไม่มีปัญหาอะไรเลยอะเราก็ถ่ายจนจบจนอะไร ในขณะที่พี่เขาเล่า อิ่มก็ได้กลิ่นตลอดเวลา มันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเน่าอะกลิ่นเน่าของคนเลยอะ
อืม
ครับ
แล้วเราก็บอกว่าตอนนั้นเราพูดในใจว่า อิ่มรู้แล้วแหละว่าคุณอยู่ที่นี่ คุณอยากจะให้อิ่มเห็นเหรอ หรือทำไมคุณต้องการต้องการอะไรอะอืม สักพักหนึ่งอะมีผู้หญิงคนนึงขึ้นมาข้างหลังเขา แล้วก็จิ้มไปที่หัวเขาเนี้ย จิ้มจิ้มจิ้ม
อืมอืม
แล้วอิ่มก็แบบ คืออย่างเงี้ยอิ่มรู้แล้วว่าเขามีความแค้นต่อกันอะ
ครับ
อ๋อ
มีความแค้นต่อกันมากๆ แล้วผู้หญิงคนนี้คือตาเขาโบไปเลย แล้วก็เป็นคนเหมือนผมหยักโศกอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็สูงประมาณร้อยห้าสิบ
อืม
แล้วก็ตัวเล็กๆ แล้วก็ใส่เสื้อผ้าโทรมๆ แล้วก็จิ้มจิ้มจิ้มไปที่หัวพี่คนนี้ตลอดเวลาจิ้ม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 
เออ
สิ่งที่อิ่มทำได้ตอนนั้นคืออิ่มไม่ให้บุญเขานะ
อืม
อิ่มบอกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มันเป็นกรรม
ครับ
แล้วคุณต้องถอยออกไปเดี๋ยวนี้ อิ่มก็อาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลย จากไม่เรียกตอนนี้ต้องเรียกแล้ว บอกว่าช่วยถอยไปหน่อยได้ไหม ช่วยออกไปจากตรงนี้ แล้วก็ช่วยพาเขาไปอยู่ในภพภูมิที่ดีเถอะ อย่ายุ่งกับผู้หญิงคนนี้
อืม
ถือว่าเราขอเถอะ การที่เราได้ฟังเขา การที่เราได้เจอเขาวันนี้ มันคงเป็นวาสนากันแหละ ที่เราได้เจอ หากแม้มีส่วนเสี้ยวของบุญที่เขาต้องการพอดี เราไม่รู้เนาะเขาต้องการบุญแบบไหนอ่ะ
อืม
ก็ขอให้คุณอ่ะรับไปนะ เราก็ช่วยถอยห่างจากผู้หญิงคนนี้ แต่เราช่วยได้แค่คนเดียวนะ
อืม
อุ๊ย มีเพียบเลย
ถูก คือที่เหลือเราช่วยไม่ได้เพราะเราไม่เห็นหน้า แปลว่าดวงวิญญาณเนี้ยไม่ต้องการจะให้เห็นหน้า
อืม ค่ะ
หลังจากนั้นพอถ่ายเสร็จอะไรเสร็จเราก็สวัสดีแล้วก็คือต่างคนต่างกลับบ้าน เราก็เล่าเรื่องนี้ให้ทีมงานฟังว่ามันเป็นแบบนี้นะ แล้วทีมงานอ่ะก็บอกว่าไม่ใช่อิ่มคนเดียวนะที่ได้กลิ่นเหม็น คือทุกคนอ่ะได้กลิ่นศพเน่าตลอดเวลา
อืม
ฟังจบแล้วใช่ไหมล่ะเรื่องหลอนเรื่องผีๆจากอังคารคลุมโปงเอ้าฟังจบแล้วก็กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วย
อังคารคลุมโปง X